สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับนะ พบกับเกม Final Fantasy ภาค 8 Remaster นะครับ อีกครั้งนะครับนะ ก็เนื้อต่อจากเมื่อวานนะครับ EP เมื่อวานเนาะที่เราได้ปราบอสูรโอดินนะครับนะเป็นอสูรตัวช่วยนะครับ แล้วก็ได้อสูรทอนเบอรี่มานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปปราบอีก 2 อสูรนะครับนะ2อสูรเบาๆนะครับนะ เป็นอสูรมังกรบาฮามุตนะครับ แล้วก็ อสูร แคคตัสนั่นเองนะครับ เป็นเจ้ากระบองเพชรนะครับเดี๋ยวเติมเลือดสักหน่อยนะครับ ขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะครับ ใช้เวทมนต์นะครับนะ สวัสดีทุกคนนะครับ เจ้าเซลล์ก็เต็มแล้วนะเลือดเต็มแล้ว แต่จริงๆแล้วเจ้าเซลล์นี่ไม่จำเป็นต้องเลือดเต็มก็ได้นะครับมันเยอะเกินเดี๋ยวใช้ ability อย่างอื่นดีกว่า ใช้เป็น strength bonus แล้วกันนะครับเพื่อจะได้บวก เลือดนี่ 6,000 เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว junction GF สักหน่อยนะครับ ให้เจ้าเซลล์ได้ทอนเบอรี่ไป แล้วก็ ability นะครับ โอ้ข้ามมาไกลเลย <laughs> ข้ามมาไกลเลยครับเกือบ2ตัวสุดท้ายอ่ะ มีหน้าเวลสูงน่าดูนะครับ ให้เรียนเรียกร้านค้าแล้วกันครับ นะอันนี้ได้ส่วนลดนะครับ และไอเทมแล้วกันครับ กลับไปขึ้น แล้วก็ล็อกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปปราบเจ้าแคคตัสก่อนนะครับถ้าจะไม่ผิดน่าอยู่ตรงนี้นะ นี่ลงไปนี่นะครับเอากดผิดไง <laughs> กดผิดตลอดเลยนะครับไป เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่ครับแคคตัสนะ เกาะที่เป็นกระบองเพชรผุบโผล่นะครับ นั่นแหละครับนั่นแหละเจ้าแคคตัสนะ จอดยานเทียบเลยครับ โผล่ไหนวิ่งเข้าใส่เลยนะครับนั่นไง มา เอาเป็นแคคตัสตัวเล็กนะครับดูซิมีเวทไรดอไหม เอาหนีครับขี้กลัวนะ มีเวทความเร็วนะครับ สัตว์น้ำแข็งใส่สักหน่อย แพ้ทางไหมครับ โอ้เวทน้ำแข็งไม่ค่อยเข้าด้วย เหมือนโจมตีด้วยเวทจะไม่ค่อยเข้านะครับ แต่เหมือนจะกันเวทนะครับตัวนี้ โอ้ได้ AP ค่อนข้างเยอะนะครับ น้องปูโผล่ตรงนั้น น่าจะเป็น เจ้าอสูรแคคตัสตัวยักษ์ถ้าตัวยักษ์อันนี้แหละครับนี่เจ้าตัวนี้แหละที่เราจะต้องจัดการนะครับจะได้มนต์อสูรมา สแกนดูสักหน่อยสิว่าน้องแข็งแกร่งแค่ไหน มีเวทอะไรให้ดอหรือเปล่านี้มีนะครับมีนะ เดี๋ยวดอเวทสักหน่อยนะครับมีทอร์นาโดนะครับหน้าดอนะ โอ้เลือดน่าจะเยอะพอสมควรครับ น่าจะเกินแสนน่ะ ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้นะครับน่าถึงหลักแสนนะครับ เกินหมื่นแน่นอน เป็นเวทอะไรเอ่ย เมลดาวนะครับเอาเลยฮะ จำเป็นนะครับจำเป็นเวทนี้จำเป็นนะครับเดี๋ยวลองให้สคอร์โจมตีดูซิเวทนี้จำเป็นจริงๆนะครับเมลดาว กำลังหาอยู่เลยนะครับ กำลังหาอยู่พอดีให้สคอร์โจมตีไปก่อนนะครับ หลับไหมไม่หลับนะครับ ดูดมาครับเมลดาว เนี่ยนะครับมีอาจต้านทานได้ ถ้าโจมตีของน้อง10,000พอดีนะครับ นะ <laughs> ใช่ครับโดนทีเดียวก็นอนครับงั้นต้องรีบ คืนชีพขึ้นมาใช้ life ก็พอนะครับ ต่อให้ full life ยังไงก็ตายเลือดเต็มก็ตายนะเพราะเลือดเราสูงสุดแค่ 9,999 นะครับ ตอนนี้ดอเมลดาวมาก่อนครับ อะไรก็จะง่ายขึ้นนะครับถ้ามีเวทนี้ มันจะเป็นเวทที่ลดพลังป้องกันนะครับให้เป็นศูนย์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับหลังจากนี้จะทำให้เราสู้กับ monster ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราเองเวทก็ค่อนข้างเยอะนะครับดอทีละ9เลยนะตอนนี้12 turn ก็เต็มแล้วนะครับ12 turn ก็เต็มละ ใครเป็นคนโดนนะคนต่อไป สควอนั่นเอง ลีนัวนะครับลีนัวโดน ใช้เวทมนต์ฟื้นชีพดีกว่าครับดูแล้วน้องมี โจมตีระหว่างทางแบบนี้ด้วย น้องแคคตัสของเรานะครับมี ท่าโจมตีแบบนี้ด้วยนะครับแอบอันตรายกลัวโดนหมู่นะครับดอไว้เลยครับ เมลดาวนะครับ ด้วยความรวดเร็วเลยครับ ดีนัวน่าจะเต็มก่อนนะครับดูแล้วดีนัวน่าจะเต็มก่อน แต่ก็ยังอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับครึ่ง turn นะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับสวัสดีครับ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับวันนี้มาปราบ2อสูรนะครับน่าใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ นะครับวันนี้อาจจะมาเบาๆนะครับนะ ไม่น่าจะเกินชั่วโมงนะครับ นะครับท่าหมื่นเข็มแห่งความเจ็บปวด เซลล์ก็โดนไปนะครับนะ10,000พอดีนะครับ ใช้ไลฟ์นะครับปลุกเจ้าเซลล์ขึ้นมา สวัสดีทุกคนนะครับนะตอนนี้กำลังเจอกับโมนาสูรนะครับแคคตัสนะครับ น่ารักนะครับแต่ว่า ก็น่ากลัวด้วย <laughs> น้องแอบเก่งอ่ะน้องโจมตีทีเดียวเราตายอ่ะ แต่น้องโจมตีได้ทีละคนได้ทีละครั้งได้ทีละครั้ง ใช่ นะครับ เห็นน้องหน้าตาติงต้องนี้น้องเก่งนะ โจมตี10,000นะครับนะ มีเลือดเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับพอเลือดเราสูงสุด99,999 90,000อะไรหรอ ดีนัวน่าจะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดีนัว ดอนเจ้าทอร์นาโดต่อนะครับ สกอร์น่าจะโดนแล้วทีนี้ น่าจะตายกันหมดครับแบบนี้ <laughs> ดูแล้ว game over แหละแบบนี้ over ไหม ยังนะครับ ใช้ full life เลยด่วนเลย น้องมีท่าโจมตีหมู่ด้วยนะครับ ต้องใช้ full life ก่อนนะครับใช้ full life ก่อน แอบอันตรายเกินแอบอันตรายเกินไม่ได้ครับไม่ได้ ส่วนนี้ใช้ life ก็พอครับ แอบอันตรายเกินนะดีว่า defense กับเซลล์มันสูงนะครับ นึกว่าจะต้องกลับมาเริ่มใหม่ซะละ แต่ดีนัว Meltdown น่าจะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวก็ใช้ เติมเลือดซะหน่อย ให้สคอนะครับสคอก็ดอไป รู้สึกตอนนี้เวทดีนัวจะเต็มแล้วนะจะไม่สามารถดอเจ้าทอร์นาโดได้นะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใช้ drain ให้หมดไปก่อนนะครับตอนนี้เติมเลือดให้เจ้าเซลล์ซะก่อน ไม่เป็นไรครับเผื่อโดนท่าโจมตีหมู่นะครับจะได้ไม่เป็นไรมาก สวัสดีนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาตอนนี้ขอดอเวทก่อนนะครับ เวทนี้จำเป็นนะครับ จะไม่ต้องการ junction ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ปราบบอสได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับอันนี้ดอได้อยู่นะครับ ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะดีนัวดอทอร์นาโดไปครับ นักเวทของเรา แล้วก็ <laughs> ตอนนี้กลายเป็นแม่มดไปแล้วด้วยนะครับ เนื่องจากการถูกสิงนะครับจากแม่มดจากอนาคตนะครับใครจะโดนลายต่อไป ดีนัวแหละครับให้เซลล์ ช่วยใช้ Full Life ซะหน่อยนะครับ ใช้ไปเลยครับ Full Life เลือดจะได้เต็ม จะได้โดนโจมตีหมู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ รีนัวอ๋อนี่รีนัวนั่นเองทอร์นาโดไป ส่วนสคอกับเซลก็ดอเมลดาวนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดอเวทนะครับอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื่อเถอะครับถ้าถึงเวลาตบน้องมาบอกเลยว่าน้อง ต่อให้เลือดเกิน หลักหมื่นก็เถอะ น้องก็น่าจะต้านทานเราไม่ไหวนะครับ บอกเลย พอได้เอาคืนเนี่ยมันแน่ๆสคออีกทีเดียวเต็มแล้วนะครับเมลดาว ส่วนเจ้าเซลล่ะเจ้าเซล89นะครับอีกประมาณ 2-3 ครั้งเนาะ ให้ดีนัวดอทอนโดไปก่อนนะครับ เวนี้จำเป็นนะครับเดี๋ยวให้สคอดอสักหน่อยก็ได้นะครับ เมลดาวเต็มแล้วนะครับ ให้ดอสักหน่อยนะครับ รีนัวดอทอร์นาโดนะครับมา9แล้วนะครับเอาละดออีกนะครับทอร์นาโด เจ้าเซลดอเมลดาวเลยครับเอ้ยเจ้าเซลก็เต็มแล้วนะ ไปได้เวลาจัดการแล้วทีนี้ เดี๋ยวให้ดีนัวนะครับ cast เมลดาวใส่ซะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยดูนะครับ เจ้าเซลเต็มแล้วเนาะ ความบันเทิงก็มาแล้วครับ 2,000 นะครับดู Dark Side ทีนี้ โอ้โหบอกเลยว่าเกินหมื่น <laughs> อารีนัวใช้ water ครับรู้สึกน้องจะแพ้ทางน้ำนะครับนะเมื่อกี้ แอบเห็นตอนสแกนนะครับ 3,000 นะครับ เจ้าเซลโจมตีครับ สคอก็ Dark Side อีกทีครับ นะน้องนี่แทบดิ้นเลยนะ น้องนี่ดิ้นเลยแหละ เปียงเขาให้นะครับ มาท่าหมื่นเข็มนะฮะ หมื่นเข็มใครจะโดนเอ่ยบีนัวนะครับเป็นรีนัวโดนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ใช้เซลล์ให้ใช้ life ก็พอครับมาใช้ท่า life ให้น้องฟื้นนะครับ ฟื้นขึ้นมาก่อนนะครับรีนัวสคอร์ดักไซด์ครับผม โอ้โดนเหยียบซ้ำ เป็นไรครับ ทอร์นาโดยังไม่เต็มนี่ดอทอร์นาโดอีกนิดนึงนะครับ72อยู่เลย นะครับ โจมตีแล้วครับ นี่72เมื่อกี้ดอ72ไปแล้ว81นะครับ ไม่ติดขีดนะครับ หมื่นเข็มมาอีกแล้วครับ ใครโดนเอ่ยทีนี้ เป็นรีนัวคนเดิมนะครับ <laughs> โดนอีกแล้วรีนัว ไม่เป็นไรครับให้สคอใช้ไลฟ์ช่วยนะครับ ส่วนเจ้าเซลล์โจมตีครับผม นี่แหละครับ ดอสักหน่อยทอร์นาโดเต็มหรือยัง เกือบเต็มแล้วนะฮะ Dark Side จัดการเลยครับ เต็มหรือยังทอร์นาโด ทอร์นาโดเต็มแล้วนะครับ มี ใช้แองเจโลสักหน่อยนะครับลองใช้ท่าไม่ตายนะครับ แองเจโลนี่เป็นน้องหมานะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนท่าให้รีนัวนะครับก็จะเป็นท่ายิงน้องหมา โอ้แรงขึ้นนะครับ 3,000 นะ ฟื้นคืนชีพก่อนนะครับให้เจ้าเซลล์ตื่นขึ้นมาก่อน เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ นะ หลักแสนนะครับนะ เวลาสแกนถึงอ่านค่าไม่ได้นะครับ ใช้ water ครับจัดการ แต่เราก็ฟันทีเป็นหมื่นนะครับบอกเลยว่าเราฟันทีเป็นหมื่น จบไหม ใช้ท่านี้โจมตีหมู่ครับ ใครจะตายบ้างเอ่ย รีนัวนะครับเรียบร้อย ใช้ full life นะครับ คืนชีพซะหน่อย ไม่ต้องกังวลนะครับไม่เป็นไรนะ นี่มาครับเจ้าแคคตัส เอาเผลอไปโจมตีธรรมดาซะละ ไม่เป็นไรครับก็ 4,000 นะฮะ เดี๋ยวจะใช้หมัดเทพสังหารของเจ้าเซลปิดเกมเลยนะครับ ขออนุญาตนะฮะไม่ยื้ออีกต่อไป มา10 วินะครับ เพลินๆครับเหลือๆฮะ บอกเลยหลายหมื่นครับ โดนวนไปสิครับ มาดูครับ1วิจะกดได้กี่ครั้ง1ครั้งแล้วนะ2โอ้ยังถือว่าน้อยครับ1วิได้กี่ครั้ง1โอ้ยพลาด <laughs> ปกติถ้า ฟอร์มดีนี่1วินี่ซัดไป4ครั้งเลยนะครับ นี่ยังแบบว่าน้อยนะ วิหนึ่งสองครั้งเนี่ยถือว่าน้อย นี่ได้3ครั้งละ ฟอร์มดีๆนี่4ครั้งเลยนะครับวิหนึ่งเนี่ย น่าจะจบกันที เจ้าจัมโบ้แคคตัส ลาไปก่อนที่ตรงนี้แหละ นะครับใช้อยู่2ท่านะครับเจ้าเซลใช้2ท่านะครับคุ้มที่สุดแล้วนะ พยายามกดให้ไวนะครับวิหนึ่งอาจจะได้4ครั้งเลยนะ เป็น combo สังหารเลยนะครับ จบไหมล่ะ น่าจะจบละมั้ง ไม่จบเดี๋ยวอัดด้วย Dark Side อีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อย บอกแล้ว ใครจะทานถ้าเจ้าเซลได้ ทำ junction ดีๆนะครับนะ เรียบร้อยครับหมดอสูรแคคตัส นะครับ หน้าตาน่ารักนะครับนี่เป็นน้องกระบองเพชร นะครับเป็นน้องกระบองเพชร นี่ครับนะ ขออนุญาต save ก่อนนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็มาเบาๆนะครับนะครับมาทักทายทุกคนนะครับมาปราบอสูรต่อนะครับเดี๋ยวนะครับ EP ต่อไปนะครับจะไปปราบเจ้าบาฮามุตนะครับซึ่งจะเป็นภาคจบของ EP นี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับรู้สึกอบอุ่นเหลือเกินวันนี้รู้สึกยอดวิวจะเยอะ นะครับขอบคุณมากๆครับติดตามผลงาน EP เก่าๆได้นะครับนะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย